ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ True Insider นะครับ อาถรรพ์ที่ผมได้เกริ่นเอาไว้เมื่อช่วงที่แล้วก็คืออาถรรพ์จากเวทีสุดยิ่งใหญ่เวทีหนึ่งของคนฮอลลีวูดเขา นั่นก็คือเวทีออสการ์นั่นเองนะครับ เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่านักแสดงหญิงที่ได้รับรางวัลจากเวทีนี้ มักจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตของเรื่องความรักนะครับ มีคนตั้งข้อสังเกตนี้เอาไว้แล้วเราตามไปดูมันจริงซะด้วย วันนี้เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ขยายพร้อมๆกันแล้วล่ะครับว่าอาถรรพ์ที่ว่านั้นมีที่มาอย่างไง และจริงหรือไม่เชิญขยายเลยครับ
รางวัลเกียรติยศสูงสุดที่เหล่านักแสดงทั่วโลกต่างวาดฝันเอาไว้ว่าจะคว้ามาครองให้ได้ คงจะหนีไม่พ้นรางวัลตุ๊กตาทองอย่างออสการ์แน่นอนค่ะ แต่เชื่อหรือไม่ว่าถึงแม้ว่านักแสดงทุกคนอยากจะคว้ารางวัลออสการ์กลับมานอนกอดที่บ้าน แต่บรรดานักแสดงสาวบางคนอาจจะไม่คิดแบบนั้นก็ได้นะคะ เพราะรางวัลออสการ์นั้นถือได้ว่าเป็นรางวัลอาถรรพ์สำหรับนักแสดงสาวจริง ๆ ค่ะ ว่ากันว่านักแสดงสาวคนไหนที่ได้รับรางวัลนี้ ส่วนใหญ่มักต้องผิดหวังในชีวิตคู่ ถึงแม้ว่าตอนรับรางวัลคุณจะดูสวีทหวานจนน่าอิจฉาขนาดนี้ สุดท้ายแล้วบทสรุปก็อยู่ที่การหย่าร้างในเวลาต่อมาค่ะ วันนี้รายการของเราจะขอพาทุกคนไปพบกับเหล่านักแสดงหญิงที่โดนอาถรรพ์ออสการ์จะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่นักแสดงสาวคิมบาซิงเจอร์ เธอครองรักกับสามีนักแสดงหนุ่มอเล็กซ์บานวิน มากกว่า 8 ปีจนมีทายาทด้วยกันหนึ่งคน แต่เมื่อเธอได้รับนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์ขวัญใจนักวิจารณ์ อย่าง LA Confidential เวลาผ่านไปไม่ถึง 2 ปี ชีวิตรักของเธอก็ปิดฉากลงอย่างน่าเสียดาย ต่อด้วยนักแสดงสาวยิ้มสวยจูเลียโรเบิร์ตของเราก็โดนอาถรรพ์เล่นงานเหมือนกันค่ะ เธอปลูกต้นรักกับแฟนหนุ่มสุดหล่อเบนจามินแบรดมานานกว่า 4 ปี แต่พอเธอได้รางวัลออสการ์จากภาพยนตร์อิรินบร็อกโควิช เวลาผ่านไปเพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้น ชีวิตรักของเธอก็พังทลายไปแบบเจ็บปวด ส่วนนักแสดงสาวผิวสีสุดเซ็กซี่ฮารีเบอร์รี่ เมื่อครั้งที่เธอ love love กับสามีนักร้องชื่อดังอย่างอีริกเบเนตแต่ทว่าเมื่อเธอคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงจาก Monster Ball เธอก็โดนอาถรรพ์ออสการ์เล่นงานจนต้องยุติเส้นทางรักกับสามีของเธอในอีก1 ปีถัดมาค่ะ และที่จะไม่แพ้กันก็คือฟากของสาวริชวินเทอร์สปูนที่ใครๆก็รู้ว่าชีวิตรักของเธอและสามีสุดหล่อนั้นสวีทหวานแหววกันขนาดไหน แต่เมื่อเธอได้ครอบครองตุ๊กตาออสการ์จาก Walk the Line ชีวิตคู่ 7 ปีของเธอก็ต้องล้มครืนลงในเวลาเพียงแค่ 7 เดือนเท่านั้นค่ะ ทางด้านนางเอกสาวชู้รักเรือร่ม เคทวินสเลตก็มีอันต้องเจ็บช้ำจากการพ่ายแพ้ให้กับอาถรรพ์ออสการ์เช่นเดียวกัน เธอและสามีแซมเมนเดสถือเป็นคู่รักตัวอย่างของวงการ แต่ทันทีที่เธอได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงจากภาพยนตร์ The Reader ไม่ถึง1ปีชีวิตรักแสนหวานของเธอก็แตกสลายลงค่ะ มาปิดท้ายกันที่นางเอกสาวซุปตาซานดราบูล็อกที่โดนสามีเจสซี่เจมส์ทำร้ายหัวใจอย่างเจ็บปวดที่สุด เพราะหลังจากที่เธอคว้าออสการ์จาก The Blind Side มาครองได้ไม่นาน เธอก็แทบช็อก เมื่อเจอนางแบบโป๊ที่เต็มไปด้วยรอยสักออกมาประกาศว่ากำลังแซบกับสามีของเธออยู่ โอ้โห เจอแบบนี้เข้าไปใครจะทนได้ล่ะคะ ชีวิตคู่ของเธอเลยต้องจบแบบเจ็บๆค่ะ